อันนี้ฝากบอกนักข่าวทุกคนนะคะถ้าอยากรู้ว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่หอมคบกับใครดูที่ไลฟ์สไตล์ถ้ามันคบกับแรปเปอร์ช่วงนั้นน่ะมันจะเริ่มใส่แบบ
เช็คยังไง
เสื้อตัวใหญ่อะ
sneaker ลองดูพี่หอมเป็นคนที่อยู่กับฟ้าและเป็นคนพูดเสมอเลยว่าฟ้าชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์เนมเราซื้อยูเนียนมอลล์ก็ได้อยู่ๆวันหนึงหลุยส์วิตตองใบนั้นก็สวยเหมือนกันเนาะมึงเซลีนใบเนี้ยแสนกับแบบคบคนมีเงิน
คนมีเงิน
ช่วงคบเด็กอยู่ๆก็ใส่ระบายระแบ้
แม่
ตุ๊กตาบายเลยช่วงหนึ่งคบแนวนักดนตรีเสื้อหนังตอกหมุดยีนร็อกเกอร์สาวพี่
ไอ้
อ๋อ
หอมเป็นแบบนี้
ครบไลฟ์สไตล์ตามผัว
ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเรื่องของเจ้าแม่บาร์โฮสนะครับทั้งสองท่านนะครับประสบการณ์มามากกว่ากี่ปีนะฮะ
ประสบการณ์ของเราก็มากกว่าประมาณสองสัปดาห์
สองสัปดาห์ของคุณนะคะ
สัปดาห์
อ่าของฟาประมาณ ยี่สิบแปด ปีก็คือ
ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดปีนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงหรือไม่ที่คุณไม่เคยขาดเลย
หมายถึงเรื่องของ
อวัยวะเพศชาย
ง่ายๆว่าฟ้าเคยทำรายการอายุน้อยร้อยกว่าค่ะ
โอเคโอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เคค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือไม่ดูคลิปเต็มได้ตรงนี้เลยครับ
เลิศ